Toyota Camry Hybrid นะคะ 2.5 Navi คันนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสีฟ้าสี rare item และที่สำคัญคันนี้เปลี่ยนแบตแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะทุกคน วันนี้นะคะโบพาทุกคนมาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับที่นี่ที่เดิมเลยนะเต็นท์รถยนต์มือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ และวันนี้ค่ะโบมีรถยนต์อีกหนึ่งรุ่น ที่อยากจะมาแนะนำในช่วงที่น้ำมันยังถือว่าแพงอยู่มากๆแบบนี้ค่ะ และหากวันนี้ใครกำลังมองหารถยนต์พลังงานทางเลือกอย่างเช่นเจ้าตัว Toyota Camry Hybrid เนี่ยที่เปิดตัวป้ายแดงอยู่ในราคาประมาณ1,500,000 กว่าบาท วันนี้ค่ะใครอยากได้ไฮบริดมือ 2 อยากได้สีฟ้าที่เป็นสีฟ้าสีพิเศษแบบนี้ และที่สำคัญคันนี้เป็นตัว Navigator นะคะ มี SD card ให้ด้วย แล้วยิ่งไปกว่านั้นค่ะ คันนี้นะคะทุกคนค่ะเพิ่งเปลี่ยนแบตมาวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 นั่นเอง เย้ตบมือเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าคันนี้เนี่ยนะคะเพิ่งเปลี่ยนแบตมาเลยค่ะทุกคน และที่สำคัญนะคะปี 64 เปลี่ยนแบตจากศูนย์โตโยต้ามาด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครเนี่ยที่กำลังมองหา Camry อยู่คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์มากพอสมควรเลยค่ะ คันนี้นะคะ ภาษียังไม่ขาดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นสีพิเศษด้วยนะ เป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ ทุกคนจะเห็นเลยว่ายังมีรอยสะเก็ดหินอะไรต่างๆ เพราะรถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะคะ มีรอยสะเก็ดหินเล็ก ๆ ค่ะ เราไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากให้คงเอกลักษณ์ในสีเดิมๆแบบนี้ไว้ อันนี้เป็นสีที่ค่อนข้างหายากด้วย คราวนี้เรามาดูในส่วนของโครงสร้างรถยนต์ Camry คันนี้กันดีกว่าค่ะทุกคนนะเดี๋ยวพามาดูโครงสร้างค่ะ และนี่คือโครงสร้างของเขาเลยนะ เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะยืนยันได้นะว่ารถคันนี้ไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้น สีเดิมโรงงานจาก Toyota Motor ประเทศไทยเลยค่ะทุกคนค่ะ และคุณจะยิ่งมั่นใจไปมากกว่านั้นนะคะ เพราะเรามีการรับประกันให้ด้วยนะคะ ว่ารถของเราเนี่ยไม่มีชนหนักนะคะ แล้วก็ไมล์แท้อย่างแน่นอนไม่มีตัดต่อไม่มีน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะทุกคน นี่สีเดิมๆ body เดิมๆนะคะ จากโรงงาน Toyota Motor ประเทศไทยเลยค่ะทุกคน คราวนี้เรามาดูกันที่บริเวณด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะอ่ะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง Camry ก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเนาะนะคะ ทุกคนคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ แบตเตอรี่รถเนี่ยเขาก็จะถูกเอามาอยู่ข้างหลังแบบนี้นะคะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวมอเตอร์ไฟฟ้า และจุดที่จะยืนยันได้ด้วยว่าข้างหลังเนี่ยเดิมแท้ทุกคนดูเลยนะคะกาบข้าง2กาบนี้นะคะทุกคนดูได้เลยค่ะบริเวณด้านหลังเม็ดอาร์คอยู่ครบ สีด้านนอกจะเป็นสีเงาสีด้านในมักจะเป็นสีด้าน อันนี้คือโครงสร้างแท้เดิม 100% จากโรงงานโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยรถแต่ละคันเนี่ยทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคันแหละ เพราะสีด้านในเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการเคลือบสีอะไรอย่างนี้จะเป็นสีแบบด้านๆแต่สีด้านนอกจะเป็นสีแบบเงาๆนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ยางอะไหล่นะคะซุ้มล้อแม่แรงต่างๆ ก็ยังอยู่ครบนะคะสำหรับ Camry คันนี้นะคะ ทุกคนถือว่าใครได้ไปคือครบเลยแล้วแบตอะทุกคนนับดูนะ เปลี่ยนเมื่อปี 64 เดือน 11 เพราะฉะนั้นแบตก็ใช้ได้ถึงปี 74 เดือน 11 กันเลยทีเดียวค่ะนะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ Hybrid 2.5 Navigator ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันที่บริเวณด้านในห้องผู้โดยสารของ Camry คันนี้กันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนนะคะ ตอนนี้โบพาทุกคนเข้ามาที่บริเวณด้านในห้องผู้โดยสารของเจ้าตัว Toyota Camry Hybrid 2.5 Navi นะคะ คันนี้เป็นปี 2016 ค่ะ ด้านในภายในก็ยังคงความเป็นไฮบริดเนาะก็จะเป็นเบาะเป็นสีเบจแบบนี้ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ มีรูระบายความร้อนให้ค่ะทุกคน ด้านในคันนี้มีระบบทุกอย่างให้ครบถ้วนแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นการเตือนออกนอกเลนหรือว่าเซ็นเซอร์รอบคันนะคะ แล้วก็รวมไปถึงระบบการลื่นไถลนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้มี cruise control ให้ด้วยนะคะทุกคน และคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 141,264 กิโลเมตรค่ะทุกคน และถ้าจะพูดถึงเรื่องของระบบไฮบริดก็ไม่ได้เป็นปัญหาเลยเพราะเขาเปลี่ยนมาโดยศูนย์โตโยต้าแท้นะย้ำกันอีกหนึ่งครั้งนะคะคันนี้เปลี่ยนแบตแล้วนะแบตเตอรี่ไฮบริดเปลี่ยนวันที่ 27 พฤศจิกายน 2564 ที่ศูนย์โตโยต้านั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นเองนะคะสำหรับบริเวณนะคะคอนโซลกลางค่ะ ก็ตกแต่งมาด้วยเป็นลายไม้นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเป็นหน้าจอของตัว Navi เลยเนาะก็จะมี SD card ให้นะคะทุกคนค่ะใครที่ได้ไปเนี่ยโบจะมี SD card นะคะเอาไว้ให้ทุกคนสามารถเอาไปใส่เพื่อนะคะเปิดระบบนำทาง Navi ได้เลยแอร์เป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาอิสระค่ะม่านหลังไฟฟ้าใช้งานได้ปกตินะคะ มีโหมดให้คุณเลือก คุณจะเลือกเป็นโหมด Eco ก็ได้ จะเลือกเป็น EV โหมดก็ได้ อันนี้แล้วแต่ทุกคนดูนี่นิดนึง อยากจะให้ดู อันนี้นะคะคือใบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะจาก B Quick นะคะทุกคนดูเลยนะคะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยนะคะเขาถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งล่าสุดอยู่ที่ 126,000 กิโลเมตรนะคะ อันนี้ที่มีป้ายนะ ย้ำนะ 31 เดือน 165 ค่ะ และเป็นถ่ายครั้งต่อไปอยู่ที่ 130,000 แต่คันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยแล้ว แต่อันนี้ที่โบเอาไว้ที่รถเนี่ย เพื่อเป็นการการันตีและยืนยันว่ารถคันนี้ไม่มีกอไมล์อย่างแน่นอน และได้เปลี่ยนแบตใหม่ด้วยบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะคะสำหรับคันนี้ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Tiptronic ค่ะทุกคน หลายคนสงสัยเกียร์ B คืออะไรนะทุกคน เกียร์ B เนี่ยมันก็คือเกียร์ต่ำนั่นแหละเหมือนเกียร์ L ค่ะ รถบางรุ่นใช้คำว่า L รถบางรุ่นใช้คำว่า B แล้วแต่นะคะ ใช้ต่างกันแต่ว่ามันคือความหมายเดียวกันก็คือเป็นเกียร์ต่ำนั่นเอง ตรงนี้นะคะตัว fast charge หรือว่าแท่นชาร์จไร้สายใช้งานได้ปกติค่ะทุกคนค่ะ ระบบทุกอย่างบนรถใช้งานได้ปกติทั้งหมดสำหรับ Camry Hybrid คันนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลังกันดีกว่านะ ว่าเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้บัวพาทุกคนเข้ามาอยู่ที่บริเวณด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารเนี่ยของเจ้าตัว Toyota Camry Hybrid นะคะ ตัวนี้เป็น 2.5 Navi ย้ำกันอีกหนึ่งรอบ เข้ามาด้านหลังคือตามสไตล์รถหรูรถผู้บริหารเลยค่ะ ม่านหลังไฟฟ้ามีให้แล้วนะคะ แผงบังแดดด้านข้างมีให้นะสำหรับคนที่นั่งข้างหลังแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณหารถครอบครัว พาคุณพ่อคุณแม่ไปต่างจังหวัด อันนี้ตอบโจทย์มากๆ ด้านหลังกว้างขวางแน่นอนอยู่แล้วตามสไตล์ Camry นะคะ แล้วก็มีราวจับให้ด้วย อันนี้เหมาะมากๆสำหรับผู้สูงอายุ แต่ตรงนี้จริงๆอะโบก็มองว่ามันใช้งานได้อีกแบบหนึ่งนะ บางทีเราไปซื้อของมาใช่ป่ะ โอ้ซื้อของตลาดนัดเยอะแยะเลย สามารถที่จะเอาถุงมาผูกตรงนี้ได้นะคะ ไม่มีที่เกี่ยวของก็ใช้อันนี้แหละนะคะ ในการที่เป็นตัวเก็บของหรือว่าเป็นการผูกถุงอะไรเงี้ยผูกกระเป๋าอะไรเงี้ยมันใช้ได้เหมือนกันหมดนะคะ ด้านหลังก็อันนี้ก็จะเป็น ที่วางแก้วมีแอร์ด้านหลังให้นะคะแอร์หลังสองข้างให้นะคะทุกคนถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์แหละนะสำหรับเจ้าคันนี้และสิ่งที่ตอบโจทย์มากกว่าคือแบตเขาเปลี่ยนมาแล้วค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวพาไปดูกันที่บริเวณห้องเครื่องกันดีกว่าของ Camry Hybrid คันนี้ว่าจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวท้ายคลิปมีโปรโมชั่นให้ด้วยนะ ไปดูกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนนี่ก็คือหน้าตาห้องเครื่องค่ะของเจ้าตัว Toyota Camry Hybrid 2.5 Navi นะคะ ทุกคนอันเนี้ยความคุ้มของเขาเลยนะ อย่างแรกเลยก็คือแบตเปลี่ยนแล้วย้ำกันอีกหนึ่งรอบแบตเปลี่ยนแล้วแบตคันนี้สามารถใช้งานได้ถึงปี 74 เลย 2574 เลยค่ะ เพราะฉะนั้นใช้งานได้อีกยาวๆเหมือนใหม่เลยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ก็รับประกันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนว่ารถทุกคันไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อนะคะ ไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้100%อย่างแน่นอนค่ะ และวันนี้สำหรับใครที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ ตอบแทนลูกค้าของโบที่น่ารักนะคะ ทุกการ subscribe ทุกการดูทุกการกดไลค์กดแชร์เลยค่ะ วันนี้แคปคลิปวิดีโอนี้นะคะ ส่งกลับมาให้นะทางทีมงานของเราใต้ contact ด้านล่างนี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะรับไปเลยค่ะกับโปรโมชั่นเดือน 8 ค่ะ จองเป็นแค่ 888 บาทเท่านั้นและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ หากคุณจองและรับรถนะคะภายในนะทุกคนภายในวันที่ 31 สิงหาคม 2565 นี้รับไปเลยค่ะกับโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 9,999 บาทค่ะกับ Camry 2.5 Navigator คันนี้ปี 2016 ไมล์140,000แท้ ไม่มีกอไมล์อย่างแน่นอนและที่สำคัญแบตเตอรี่เปลี่ยนแล้วนะคะ โคตรคุ้มเลยค่ะคันนี้ เอาละค่ะ และใครที่อยากให้โบรีวิวรถคันไหน หรืออยากได้รถประเภทไหน อยากได้รถ SUV รถกระบะไหมรถเก๋งไหมนะคะ C segment D segment นะคะ หรือว่าใครอยากให้พาไปดูรถกระบะคอกกระบะพารอยรถตู้ทุกอย่างคือมีครบเลยนะที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ และใครนะคะอยากจะให้โบเพิ่มเติมเรื่องของไฟแนนซ์นะสาระน่ารู้ต่างๆ สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้โบลเจ้า Camry Hybrid นะคะ Navi คันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน กลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ